อดีตนักเพาะกายทีมชาติไทยทำร้ายร่างกายนักศึกษาสาวนะคะ
ครับ
ลักษณะของการทำร้ายร่างกายก็คือใช้มีดจามไปที่หัว
อือฮึ
จี้ด้วยบุหรี่ ตบจนปอดฉีกนะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายกระทืบซ้ำและมัดมือขังเอาไว้ถึง2วันเจ้าตัวเนี่ยพยายามที่จะคลานออกมาร้องขอความช่วยเหลือเดินทางไปที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลโดยเพื่อนๆและคุณแม่ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะที่โรงพยาบาลเพชรเวชถนนเพชรบุรีคุณปวีณาหงสกุลนะคะพร้อมด้วย ผู้กำกับสน.หัวหมากพันตำรวจเอกสราวุธจุนวัฒน์นะคะเดินทางเข้าไปเยี่ยมน้องนักศึกษาสาวคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายตกเป็นเหยื่อ
อือฮึ โอ้โฮ
โดนหนุ่มเพาะกายซ้อมจนปอดฉีกซี่โครงหักบุหรี่จี้หน้าบอบช้ำอาการสาหัสเลยค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่และเพื่อนผู้เสียหายติดต่อมายังคุณปวีณานะคะเล่าให้ฟังว่าคือตัวเธอเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยรู้จักกับอดีตนักเพาะกายคนนี้ก่อนที่จะมีคุยกันประมาณ1สัปดาห์เนี่ยคือฝ่ายชายพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านรามคำแหงคุณมนัส
ครับ
จ้างให้ตัวเธอไปทำความสะอาดห้อง
อืม
จากนั้นใช้กำลังปลุกปล้ำจนสำเร็จความใคร่ตัวเธอเนี่ยบอกว่าไม่กล้าเข้าแจ้งความกลัวคนมองว่าเป็นเรื่องสมยอมก็เลยจำใจคบหาดูใจกันเป็นแฟนต่อไป
อือฮึ อา แล้ว
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ไม่ทำงานอะไรด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ทราบว่าเป็นเพียงนักกีฬาเพาะกายเคยเป็นถึงอดีตทีมชาติด้วย
อือฮึ
คือกลับจากเล่นฟิตเนสก็เอาแต่นั่งดื่มเหล้าพอเมาก็หาเรื่องทะเลาะล่าสุดเมื่อวันที่
ครับ
23 มีนาคมที่ผ่านมาหลอกให้เธอเนี่ยไปที่ห้องพักและเกิดอาการคือเหมือนทะเลาะโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเพราะเรื่องหึงหวงแล้วทำอะไรรู้ไหมคะอย่างที่เล่าไปใช้อาวุธมีดสปาต้าค่ะคุณผู้ชมฟาดที่ศีรษะจนแตก แล้วก็บุหรี่จี้หน้าอย่างที่บอกเตะต่อยลงกับพื้นจนเธอลงไปนอนกองนะคะจนสุดท้ายเนี่ยฟื้นมาพบว่าตัวเองถูกมัดมือขังเอาไว้ในห้อง2วันค่ะจนวันที่ 26 มีนาคมเนี่ยชายคนนี้ออกไปทำธุระเธอเลยพยายามที่จะดิ้นรนคลานหนีออกมาอย่างทุลักทุเลและติดต่อให้เพื่อนนำส่งโรงพยาบาลแพทย์ระบุนะคะว่าเธอปอดฉีกซี่โครงหักหลายซี่บอบช้ำสาหัส
อือฮึ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับเนี่ยครับพอเธอหนีออกมาได้ผู้เป็นแม่แล้วก็เพื่อนของเธอก็พยายามติดต่อคุณปวีณาหงสกุลนะครับประธานมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเข้าไปให้ความช่วยเหลือและเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมนะ